สวัสดีค่ะทุกคนโมนะคะจากช่อง Channel Mo ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโมก็จะมาทดสอบนะคะ ดูอานุภาพของกระสุนที่โมเพิ่งซื้อมานะคะ ก็คือตัว Hydra Shok นั่นเองนะคะนี่เทียบกับกระสุน Full Metal Jacket หัวทองแดงปกตินะคะ ดูว่าอานุภาพเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โดยเป้าหมายวันนี้ก็คือนี่น้องแตงโมนะคะ ซื้อมา2ลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวโหลดไว้แม็กละ2นัดละกันนะคะ เผื่อมิส นี่นะคะ Hydra Shok 2นัด โอเค มาดูกัน เดี๋ยวเริ่มจากตัว Full Metal Jacket ก่อนนะคะ นี่ ว้าว ค่ะเดี๋ยวนัดถัดไปนะคะ เป็นตัว Hydra Shok นะคะอันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ก็คือหายไปเลยนะคะ เศษซากของมันก็คืออานุภาพรุนแรงกว่าตัว Full Metal Jacket มากๆเลย เพราะว่าเนี่ยไส้ในมันไอ้นี่หมดเลย เดี๋ยวให้ดู อันนี้ที่ยิง Full Metal Jacket ไปมันคือมันยังแบบเป็นลูกอะเป็นชิ้นไม่อย่างน้อยก็ครึ่งลูกนะคะ เนี่ยหมดนี่แต่ว่าตัว Hydra Shok เนี่ย เละไปหมดเลยนะ เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ เศษเต็มไปหมดนะคะ ก็มันแรงกว่าอยู่แล้วเนาะก็โมลองให้ดูนะคะ จะได้ไม่ต้องไปลองเองสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะคะ สั้นๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ